มาแล้วลูกจ๋าปืนหุ่นยนต์ที่หนูอยากได้ ใช่เหรอวะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dino Cyber นะสำหรับตอนนี้เราขึ้น stage หก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตอนนี้เนี่ย หัวผมก็จะเป็นแบบหัวเลเวลห้านะ ส่วนปืนกับสนับเข่าเนี่ย จะเป็นเลเวลหกแล้วก็ตอนนี้มอนมาใหม่แล้วนะ จะเป็นมอนหุ่นยนต์ แล้วก็ตอนนี้ผมมี skill ใหม่แล้วเป็น skill นี้อ่า ปืนสายฟ้านะ แล้วก็ปืนธรรมดานี้เป็นแบบ skill เก่านะ หัวโขกนะอันนี้อุ้ย damage แรงขึ้นนะ อ่าได้แบบกล่องกาชามากล่องหนึ่งนะ ตอนนี้ของที่ร่วงเนี่ยบอกเลยว่าเป็นของค่อนข้างดีนะ โอ้โห แล้วปืนเลเซอร์บอกเลยว่ายิงทะลุนะ เฮ้ย มอนใหม่เว้ย เป็นมอนไอ้นี้เว้ยตะขาบไม่ใช่ตะขาบแมงป่องไอ้ monster พวกนี้นี่มันมีต้นแบบมาจากสัตว์ในโลกของเราอย่างงั้นเหรอ และไอ้ตัวกลมๆนี่มันคือตัวอะไรค้างคาวหรือแม่ไม่ใช่ค้างคาว เดี๋ยวคนดูก็แซวกูอีกค้างคาว ไอ้เจ้าพวกแมงป่อง เอาไข่ลูกฉันคืนมานะ หัวโขกไป ตอนนี้เราถึงด่านหกขีดสี่กันแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้มันยิงสวนผมได้ด้วยนะเนี่ยโอ้โหมอนเริ่มโหดแล้วเว้ยมีการสวน เลือดผมมีห้าร้อยเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเลือดเยอะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปอัปเกรดกันดูแล้วจะรู้ว่าเลือดมันเยอะขึ้นตาม item ที่อัปเกรดหรือเปล่านะ หัวโขกไปแปดสิบนะหัวโขกช้านิดนึงแล้วโดนเขายิงกลับมาครับผม เอ้ยไอ้พวกแกเป็นแค่สิ่งมีชีวิตตัวกระจ้อยลอยกล้ามาต่อกรกับไดโนเสาร์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างข้าอย่างนั้นเหรอข้าคือราชาแห่งโลกล้านปี เอาเดี๋ยวผมตายเอาตายได้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่คือการตายครั้งแรกของผมเลยนะเนี่ย นะฮะตอนนี้สิ่งที่เราสามารถอัปเกรดได้ก็จะเป็นไม่มีเลย เดี๋ยวผมจะอัปเกรดแบบปืนสายฟ้าหนักๆเลยแล้วกันนะอาจจะไหวเว้ยปั๊บปั๊บปั๊บนะเป็นสนับเข่าเลเวลหกเว้ย แล้วก็ปืนได้มาเพียบเลยเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลเจ็ดสิครับผม โอ้โหเลเวลหนึ่งรวมกันเป็นเลเวลสองรวมกันเป็นเลเวลสี่แล้วก็หนึ่งเนี่ยไอ้มี skill ใหม่แล้วว่ะ ยังไม่รู้นะว่าเป็น skill อะไรค้างคาวพวกแกต้องสูญพันธุ์ไปซะ ไดโนเสาร์อย่างฉันจะครองโลกโอ้โห มีโดรนช่วยยิงอยู่ทั้งเกมหรือเปล่า เฮ้ยอยู่นานอ่ะนานโคตรโคตรนาน เอาจริงดิ เอาจริง เอาจริง เอาจริงอ่ะไปแล้วนะโอ๊ยแต่ว่าอยู่นานมากเลยนะเมื่อกี้ cooldown ก็นานไม่ใช่น้อยแต่ว่าด่านหนึ่งสามารถกดได้สองครั้งพอดี โอ้โห แล้วเมื่อกี้ผมเหลือเลือดอยู่ร้อยสี่สิบบอกเลยว่าอย่างนี้มีร้องมีร้องแน่นอน อย่างนี้มันจะต้องตายเกิดอีกกี่รอบเนี่ยไม่นะฉันไม่อยากจะตายบ่อยๆเดี๋ยวลูกฉันโดนเอาไปทำไข่ดาว ลูกจ๋าพ่อกำลังจะไปช่วยแล้ว พ่อซื้อชุดโกโกวาที่หนูอยากได้มาให้แล้วลูกจ๋าลูกอย่าเพิ่งเป็นไข่ดาวไปนะ แล้ว skill ผมแม่ง cooldown โคตรนานนะเลือดเหลืออยู่ที่สามร้อยกว่านะสองร้อยแล้ว หัวโขกไป ยิงไปเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ต้องกดเร็วๆเว้ยไอ้ตัวแมงป่องเหมือนว่าจะมีปัญหาอยู่ หกขีดห้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ ต้องผ่านให้ได้เท่านั้นไม่งั้นผมจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมตายแล้วผมกลับไปเริ่มด่านหกขีดหนึ่งเลยนี่หว่า ไม่ใช่เริ่มหกขีดห้าด้วยนะ โอ้โห บอกเลยว่ามีร้องห้ามตายระหว่างทางเด็ดขาด เอาไหวไหมเนี่ย แรงแรงแรงปืนเลเซอร์แรงมากเฮ้ยไม่ผมควรจะเก็บหัวโขกอะ เอาไว้ใช้กับแมงป่องเว้ย เพราะว่าผมต้องการแบบปิดบัญชีมันให้เร็วที่สุด ย้อนกลับไม่ได้ด้วยนะว่าจะแบบกลับไปฟาร์มด่านเก่าซะหน่อยปล่อยโดนไว้ก่อนยิงปืนเก็บหัวโขกไว้โอ้โหปืนอย่างแรงครับผมเก็บหัวโขกไว้ก่อนเก็บดีไหมวะเก็บดีไหมวะได้กล่องโกโกวามานะไม่ใช่กล่องกาชามานะ เออแล้วหัวโขกอะไรล่ะครับพี่ท่าน <laughs> โอ้ย โอ้แล้วเจอแมงป่องยิงก็ไปยิงปืนกลไปหัวโขกเก็บไว้หัวโขกแรงสุดไปโดนมาโดนนี่กดได้เรื่อยๆหัวโขกหัวโขกหัวโขกเนี่ยหัวโขกไม่ตายด้วยนะ มาแล้วมาแล้วยิงปืนกลไป ไปโดนมา หัวโขกไป ไอ้เจ้าพวกค้างคาวพวกแกต้องสูญพันธุ์ไอ้พวกสิ่งมีชีวิตด้อยปัญญาอย่างพวกแกจะต้องสูญพันธุ์เพราะว่าพวกแกสื่อสารกันไม่ได้ พอไม่มีการสื่อสารโลกนี้ก็จะพัฒนายากขึ้น ด่านเมื่อกี้เหมือนว่าจะไม่ค่อยไหวเดี๋ยวไปโดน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 แล้วก็ยิงปืนเนี่ยเฮ้ยผมว่าปืนแรงสุดว่ะ ไม่ใช่หัวโขกแล้วแหละหัวโขกคือมันได้ damage แค่ดอกเดียวไง โอ้ไม่ใช่ถึงแม้ว่าจะเป็น damage ดอกเดียวแต่ถ้า <laughs> เดี๋ยวปรับเสียงตัวเองไม่ทันถึงแม้ว่าหัวโขกเนี่ยจะเป็น damage แค่ฮิตเดียวเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าแบบเจอศัตรูแบบอยู่พร้อมหน้ากันเนี้ยใกล้ๆกันก็คือโดนหมดแต่ว่าปืนมันจะดีกว่าไงนะปัจจุบันนะมันแรง เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วยิงโอ้โหทะลุทะลวงไม่ได้ทะลุทะลวงนะแต่ว่าแบบ damage มันแรงทะลุ ตัวหน้าตายนะตัวหลังก็เลยต้องโดนไปด้วยนะ เออไอ้เจ้าพ่อแมงป่อง แล้วแกกล้าหืออือกับฉันอย่างนั้นเหรอโอ้โหแล้วเจอตัวใหม่ สิบแปด สามสิบห้า สิบแปดแล้วเมื่อกี้ตบอย่างแรงเนี่ย หัวโคกไปดีโอ้โหเลือดเหลือสองร้อยนะเฮ้ย skill ตาต้องมอง skill ด้วย เจ็ดขีดห้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามตายยิงปืนไปเรียบร้อย หัวโขกไปไม่คุ้มเลย ยิงไปเจ้า t-rex แกต้องชนะให้ได้แกต้องช่วยลูกแกให้ได้นะ ถ้าแกไปช้าลูกแกจะเป็นไข่ดาว
ฮะ อะไรนะลูกกูจะเป็นไข่ดาวเหรอ
เออ ในอนาคตแกจะพัฒนากายร่างเป็นไก่นะเจ้า t-rex
ฮะจริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันกูก็มั่ว <laughs> โอ้โหของเลเวลสี่ตกรัวๆนะ โอ้โหสี่เป็นห้าเป็นหกแล้วเป็นเจ็ดโอ้โหสนับเข่าเลเวลเจ็ดทำไมกันถึงแม้ว่าฉันจะแข็งแกร่งขนาดนี้ทำไมฉันต้องสูญพันธุ์ไอ้ภัยพิบัติทางธรรมชาติมันเป็นเพราะว่าฉันพัฒนาตัวเองไม่ทันใช่ไหมฉันเลยต้องสูญพันธุ์ ทำไมเผ่าพันธุ์ฉันถึงไม่ยอมคุยกัน มีอะไรก็สั่งให้หุบปากมึงเป็นพ่อกูหรือไงฮะ พ่อกูยังไม่เคยสั่งให้กูหุบปากเลย มึงเป็นพ่อกูเหรอ กูเป็นไดโนเสาร์ ยิงปืนไป หัวโขกไป ไดโนเสาร์อย่างกูจะลงโทษพวกมึงเอง เอาหัวโขกไป ปืนยิงไป นี่เราถึงด่านแปดขีดห้าแล้วอย่างนั้นเหรอ โอ้โห พวกเรามาไกลกันจริงๆ แม้แต่มอนใหม่ตอนนี้ก็หยุดผมไม่ได้แล้ว เอาปืนยิงไป หัวโขกไป ปล่อยโดน สี่รวมกันห้ารวมกันแล้วก็ได้หน้ากากเลเวลเจ็ดเรียบร้อยเนี่ย โอ้โหบอกเลยว่าตอนนี้ตัวผมน่าจะถึกระดับหนึ่งเนี่ยของเริ่มหายากระดับหนึ่งแล้วนะฉันคือไดโนเสาร์สีม่วงฉันจะทะลวงโอ้โหแล้วมีมอนใหม่ไอ้เจ้าพวกหุ่นยนต์แกอย่าเอาลูกฉันไปทำไข่ดาวนะ เอาไข่ที่ฉันไปก็ได้ฉันมีสองใบ ฉันจะแบ่งให้พวกแกใบหนึ่งแต่ว่าอย่าฆ่าลูกฉันเลยลูกฉันยังเด็กยังเล็กไม่มีความผิด ฉันขอร้องเลยเอาลูกฉันคืนมา เอาไข่ของฉันไปดีกว่าไข่ของฉันอร่อยกว่าเยอะเอาไปจิ้มซอสบอกเลยว่าอร่อยเหาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัวแต่เล่นโอ้โหเลือดเหลือร้อยหนึ่งฉันคือ t-rex สีม่วงฉันจะมาทะลวงตูดพวกแก ตูดที่สกปรกโสโครกของพวกแกจะได้รับการชำระ ยื่นตูดมาอุ้ยของเลเวลห้าอุ้ยทำไมวะกูนึกว่าของใหม่ตูดที่สกปรกของพวกแกจะต้องได้รับการชำระ เอาหัวโขกไปกูจะรอดไปเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ด่านเก้าขีดสามแล้วนะตอนนี้เลือดเหลือน้อยโคตรๆนะแต่ละด่านที่ผ่านมานี่คือแบบเหลือหลักร้อยนะ มันก็หลักร้อยหมดนี่หว่า มีแบบโดนน็อกไปรอบหนึ่งเท่านั้นเองตั้งแต่เล่นมา โอ้ยตัวสีแดงแม่งโคตรถึกอ่ะ เดี๋ยว ตรงนี้จะแพ้ตรงนี้จะแพ้ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ skill มารีบกด skill มารีบกดรีบกดยิงปืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะบอกเลยว่าร้องอย่างนี้ร้องกด skill หัวโคกไปเลือดร้อยร้อยสิบเฮ้ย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 ใจคอไม่รีบเลือดเราไปสิบห้าสิบห้าสิบไม่นะไม่นะกูไม่อยากกลับไปเริ่มต้นใหม่อือ เก้าขีดสามไม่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 เอาหัวโขกผมจะเอาปืน t-rex สีแดงอย่างข้ามาแล้ววันนี้ข้ามาแก้แค้นพวกเจ้าด่านเก้าขีดสามพวกเจ้าทำให้ตัวข้าแปดเปื้อนด้วยความพ่ายแพ้ วันนี้ข้าจะเอาไฟมาลนตูดพวกเจ้าทำให้ตูดพวกเจ้ามอดไหม้ไปเลย อ้าวอีกแล้วไม่มี skill อีกแล้วนะหัวโขกไป เดี๋ยวโอ้โหข้างหน้าข้างหน้าชนอีกทีหนึ่งชนอีกทีหนึ่งนะไปข้างหน้าประมาณนี้แล้วก็ยิงไฟนะแล้วก็ปืน ได้หรือเปล่า เอาเอาเอาแล้วทำไมปืนเพิ่งออกอ่ะโอ้เลือดเหลือสามสิบ โอ้ถ้าเกิดว่าเราคลิกที่ item เนี่ยมันจะบอกอยู่ว่า item ชนิดนี้ให้อะไร อย่างอันนี้มันบอกว่าหมวกเนี้ยมันจะให้พลังการกัดห้าสิบการกัดนี่คือตอนที่แบบเราไปประชิดกับศัตรูอ่ะมันจะกัดไว้อ่าอย่างที่ผมเรียกว่าสนับเข่าเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ armor นะชุดเกราะมันจะให้เลือดเว้ยสารภาพตรงๆก็เพิ่งมาอ่านเหมือนกันส่วนปืนเนี่ยมันจะบอกว่ามันเป็นอาวุธเว้ยมันจะให้ damage เจ็ดร้อยสามสิบกาโฮกาโฮกาโฮข้ากลับมาแล้วข้ามีความมั่นใจว่าด่านนี้ไดโนเสาร์อย่างข้าจะต้องผ่านพวกแกไปได้อย่างแน่นอนโดยความที่เลือดตอนนี้ของข้าคือเก้าร้อยและ damage ของข้าบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอก แรงกัดของข้าก็ไม่ธรรมดามีถึงหกสิบ ยิงปืนไปโอ้โหบอกเลยว่ารอบนี้ผ่านได้แน่นอน พวกแกจะต้องโดนชำระล้างไอ้พวกไดโนเสาร์ที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์นั่นมันกูไอ้เจ้าพวกหุ่นยนต์ที่แสนสกปรกโสโครก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะแล้วทีเนี้ยไม่มี skill เลย หนึ่งร้อยสามสิบวัดดวงเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบ เจ็ดสิบ skill หัวโขกเรียบร้อย เย้ในที่สุดก็ได้ปืนเลเวลเก้าแล้วทำไม skill ผมเป็น skill แบบเนี้ยกลับมาเป็น skill โซ่เฉยเฮ้ยเฮ้ยผมพูดจริงๆว่าผมไม่รู้ คือผมไม่มี skill ไอ้นี้ไว้ปาระเบิดผมพูดจริงๆ อาจจะเป็น skill ของอาวุธหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรความผิดพลาดของโลกใบนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เออ น่าจะชนะบอสได้นะอย่างนี้มี skill ใหม่มาด้วยอ่ะไม่รู้ว่ามาจากไหนจริงๆนะ ให้เดาตอนนี้ก็คือมาจากอาวุธ แล้วตอนนี้เลือดเก้าร้อยนะบอกเลยว่าหลังจากที่ได้ชุดเกราะมานี่คือเถื่อนมากนะ ด่านสิบก็เอาผมไม่ลงอ่ะแต่ว่าตอนไปเจอบอสเนี่ยสิจะไหวหรือเปล่าบอสด่านหน้าแล้ว ต้องเอาชนะด่านนี้ให้ได้ก่อน หัวโขกไป อ่าเจอบอสเว้ยมาดูซิว่าเราจะเจอบอสตัวอย่างไง มันคือตัวอะไร ตัวอะไร โอ้โห ไอ้นี่ดีกว่าโปเกมอนอะ อะไรไอ้ปลาแดงคอยกิงอะ <laughs> ใช่เลยเนี่ย ตัวสีแดงแล้วก็มีมงกุฎนะโอ้โหแล้วบอกเลยว่าบอสเอาผมไม่ลงนะแกคิดว่าหุ่นกระป๋องอย่างพวกแกนะ เอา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 ใจคอไม่ดีนะเนี่ยขอ skill reset มาเร็ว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 โซ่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 มาโซ่มาโซ่มาโซ่มาตึงตึงตึงหัวโขกหัวโขกได้ก่อนหัวโขกได้ก่อนเอ้ยเลือดเหลือยี่สิบโอ้ โอ้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม